สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้โอมหริน Vlog จะพาพวกเรานะครับมาดูว่าหน้างานจริงที่โอมเข้าไป training ให้กับองค์กรบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ และวันนี้โอ้โห แบรนด์ดัง แบรนด์ไอติมของฝันของเด็กทุกๆ คนเลยไอศครีม Wall's นั่นเองนะครับ อย่างที่เรารู้จักกันดีภายใต้ของบริษัทใหญ่ Unilever ครับ มาฮะวันนี้ตั้งแต่เริ่มตอนเช้าเลยนะครับ ผมเองต้องบอกว่าได้รับโจทย์เนาะในหลาย ๆ องค์กรครับ ผมเชื่อว่าเรื่องของยอดขายเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงไม่จริงนะฮะเพราะยอดขายนั้นเป็นที่ไปที่มาของการสร้างรายได้ให้กับบริษัทเนาะดังนั้นต้องบอกว่าทุกองค์กรต้องเตรียมพร้อมครับโอ้โหมาถึงปุ๊บผมก็ต้องเตรียมตัวก่อนเลยนะฮะ มีคุณอูนะครับผู้ช่วยพิธีกรของผมเนี่ยพาขึ้นมา warm up ก่อน แล้วเปิดตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเริ่มขึ้นมา on stage เนี่ยการเตรียมตัวของผมในหลักสูตรเนี้ยใช้เวลาเขียนนานเลยนะฮะ เพราะว่าต้องทำการบ้านโอ้ยเสียงที่คุ้นเคยครับนึกถึงเสียงนี้ที่ไรก็นึกถึงวัยเด็กตลอดเลยนะครับ มันเป็นความผูกพันในวัยเด็กของโอมจริงๆนะครับ ผมว่าไอ้เสียงเนี้ยเป็นเสียงที่แบบว่า เสียงแห่งความสุขอะตือดื้อดืดตือดื้อดืดเนาะนะครับ ถ้าคุณยังจำได้อยู่ เวลาไอศครีมมามันคือรอยยิ้ม มันคือความสุข มันคือ moment ที่มันเป็นเหมือนความฝันของวัยเด็กจริงๆนะครับ และไม่น่าเชื่อครับว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ คือระดับ Sales Manager ขึ้นไปที่ดูแลไอศครีม Wall's ทั่วประเทศไทยครับ และบอกได้เลยว่าแต่ละคนนั้นมาด้วย passion มาด้วยไฟ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าการ sharing ของตรงนั้นเข้มข้นมากๆครับ ต้องบอกกันเลยนะว่าแค่ผ่านช่วงเช้าไปเนี่ยโหเรียกว่าตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าแปลกมากเลยนะผมไปสอนมาหลายองค์กรครับ องค์กรนี้ต้องบอกว่าเป็นองค์กรที่แบบว่าเข้มข้นอ่ะ คือผมจำได้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ย โฟกัสกับงานของตัวเองกันมากๆเลยในตอนเช้าตอนที่ผมก่อนเริ่มสอนอ่ะโหแต่ละคนแบบเปิดคอมทำงานกันทุกโต๊ะแบบว่าง่ายๆ คือโฟกัสกับเป้าโฟกัสกับยอดกันสุดๆนะครับเรียกว่าวินัย discipline แล้วก็วิธีคิดของคนในองค์กรนั้นเหนือชั้นจริงๆครับผมหลังจากช่วงเช้าครับไม่น่าเชื่อครับผมเห็นบรรยากาศปุ๊บเอ๊ หน้าที่ของวิทยากรครับต้องพยายาม sync พลังงานของตัวห้องให้เข้ากับ mood ได้ในทุกช่วงเบรกนะครับเราจะมา QC กันนะอันนี้ก็จะเป็นภาพผมกับผู้ช่วยของผมนะคุณอู๋นะกำลังนั่งถกกันว่าเอ๊ะเป็นไงบ้างงั้นเรา light up the mood ขึ้นอีกสักนิดหน่อยนะครับก็เลยพากลับเข้ามา ice breaking กันสักนิดก่อนจะเติมองค์ความรู้ในหัวข้อถัดๆไปนะครับต้องบอกว่าองค์ความรู้ข้างในเนี่ยมันมีตั้งแต่กระบวนการคิดที่จะทำให้ทีมงานมี growth mindset เนาะนะครับการมี growth mindset ก็ทำให้ทุกคนนั้นสามารถเติบโตไปได้ไม่พอครับเราพาทุกท่านกลับมาทบทวนจิตใจโลกภายในการที่เราจะดูแลยอดขายดูแลทีมแน่นอนนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องอยู่กับความกดดันดังนั้นการที่กลับมาทำ mindfulness นิ่งกับตัวเองเข้ามาสัมผัสจิตใจโลกภายในครับก็จะทำให้ได้เจอคำตอบของความเครียดที่เรากดซ่อนไว้แล้วก็ปล่อยวางมันได้ครับและในช่วงบ่ายนะครับต้องบอกว่าเรามาต่อกันอย่างเข้มข้นเลยด้วยแนวคิดและทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการสะกดจิตบำบัดเราจะใช้ศาสตร์ของ NLP นะครับมาเคลียร์อารมณ์ลบๆของจิตใต้สำนึกของพวกเรากันเองครับ และแน่นอนครับ ในขั้นตอนนี้ผมกำลัง demonstrate วิธีการขายของให้กับคนที่หลากหลายประเภทนะครับ และลองให้แต่ละท่านนั้นได้ฝึกขายเป็นเวิร์กช็อปกันจริง ๆ ครับแม้เรียกว่าสนุกสนานและยิ้มแย้มกันสุดๆนะฮะ บอกได้เลยว่าเป็นคลาสที่เข้มข้นนะครับ ได้เจาะลึกนะครับถึงประสบการณ์ของการขายจริง ๆ แล้วก็แยกแยะประเภทของกลุ่มคนได้อย่างชัดเจนครับ รวมไปถึงเทคนิคนะครับที่เราใช้ในการหาแรงจูงใจของผู้คนครับ เอาในการเรียนไปนะครับสไตล์การสอนของโอมเนี่ยก็จะเป็นทฤษฎีนะครับประมาณ 30%นะครับแล้วก็จะเป็นเวิร์กช็อปนะครับประมาณ 70%เรียนไปถกกันไปเรียนไปแชร์กันไปนะครับแล้วก็มี dialogue ให้ทบทวนกันแน่นอนครับ ตามผลลัพธ์เลยทุกคนได้ปลุกไฟนะครับได้ความกระตือรือร้นในการกลับมาทำงาน ได้มองคนขาดมากขึ้นนะครับได้เรียนรู้วิธีการตั้งคำถามเพื่อให้เจาะลึกถึงแรงจูงใจของคนบางคนครับโอ้ผมจำได้เลยนะครับเคสนี้ที่สาธิตกันบนเวทีเนี่ยพอพูดไปเรื่อยๆเนี่ยแววตาของพี่เขาเนี่ยก็เริ่มเป็นประกายขึ้น เป็นประกายขึ้นเป็นประกายขึ้นครับและไอ้เทคนิคเหล่านี้นะครับถ้าใครทำเป็นสามารถกระชากแรงจูงใจในตัวทีมขายให้กับตัวเองได้
ดูหน้าพี่เอตอนนี้สิครับ รู้สึกยังไงครับ หล่อเหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเมื่อกี้นะครับ คือการเติม self-esteem ให้กับทีมของเรา เขารู้สึกว่า เอ้ย เขาเองก็คิดด้วยตัวเอง และตัดสินใจแล้วก็เห็นทุกอย่าง เรื่องที่เขาเคยติดสิ่งที่เขาอยากได้ เขามี key action ที่เขาจะทำและทุกอย่างเกิดจากเขาเองทั้งหมด แล้วว่าคนคนนั้นรู้สึกยังไงฮะ ดีหรือแย่
ตอนจบนะฮะต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากเราสอนเทคนิคการโค้ชทีมงานของตัวเองแล้วนะครับเราใช้เกี่ยวเรื่องของจิตวิทยาสื่อประสาทในการปรับภาษากายเพื่อสร้างสภาวะอารมณ์ ปรับ state หรือปรับเปลี่ยนความเชื่อตัวเองครับดังนั้นนะครับบางทีความเชื่อของเรามันเป็นเรื่องสำคัญเนาะการจะดันยอดขายให้กับองค์กร การจะก้าวข้ามอุปสรรคที่เราไม่เคยทำได้มาก่อน ความเชื่อเท่านั้นครับที่จะพาเราไปได้ ดังนั้นเราจะแฮกกระบวนการของสมองตัวเองยังไง เราจะพาเราเล่นเต็มร้อยกันยังไงครับต้องบอกว่าโอ้โหเล่นกันสุดเล่นกันมันมาก จบบรรยากาศของวันนะครับด้วยประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับต้องขอบคุณนะครับทางทีมงาน Wall's Unilever นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยอดเยี่ยมครับสำหรับ Unlock Sales Potential กับโอมหริน Vlog ครับ